ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่โตเกียวมิวสิคทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางไลฟ์สดด้วยนะคะน้องอ๋อมแอมหมอลำไอดอลเด้อ โอมจงรักจงหลงจงเสน่หา จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองรักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้มอง รักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้มอง มนต์หน้าหน้าทองจงไปต้องกับหัวใจ ให้หลงไหลยามเมื่อใดเห็นหน้าให้งามดังจันทรายามเจรจาปราศัย ให้คิดถึงแต่หน้ากูพอเห็นกูอยู่บ่ได้ให้คิดถึงแต่หน้ากูพอเห็นกูอยู่บ่ได้นั่งครวญครางสะอื้นให้หลงไหลใจไปหา โอ้ยเดชายขอจงโดนให้มาวนมาไกลให้มาลงมาไหลมานั่งให้หอยเสกคนลอยขึ้นฟ้าให้เป็นบ้าหินน้ำให้งามดังอาองค์พระลามให้คนหลงมาให้คนอยากไปปองสะกดใจให้ใครก็มองสะกดใจให้ใครก็มองเกิดผ่านก็ต้องห่วงหารำพันทุกวันก็กินนอนบ่ได้พระรามแปลงกายสะกดให้ไฟฝันเสน่หาในอรวรรณเสน่หาในอรวรรณผู้ใดพอผ่านเนี่ยต้องมนต์คาถาเดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่เดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่เสกคาถาเอาไว้สะกดให้บ่ลืมฟ้าห้องเติมให้ฟังเบิ่งทั้งเสียงคนสำเนียงลอยวนไปถึงคนทางนั้นฝันเอ้ยฝันฝันเอ้ยฝันหลายเจ้าฝันเจ้าไฟฝันเอ้ยฝันหลายเจ้าฝันเจ้าไฟสะกิดใจให้เอิญหาก็บ่เศร้าคำปากเว้าให้มีแต่ความจริงคำปากเว้าให้มีแต่ความจริงหากผู้หญิงคนเดียวบ่เที่ยวไปนอหลายบ้านบ่เที่ยวไป นอหลายบ้านเออ กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ โอ้ยเดชายขอจงโดนให้มาวนมาไกลให้มาลงมาไหลมานั่งให้หอยเสกคนลอยขึ้นฟ้าให้เป็นบ้าหินน้ำให้งามดังอาองค์พระลามให้คนหลงมาให้คนอยากไปปองสะกดใจให้ใครก็มองสะกดใจให้ใครก็มองเกิดผ่านก็ต้องห่วงหารำพันทุกวันก็กินนอนบ่ได้คาถาแปลงกายสะกดให้ไฟฝันเสน่หาในอรวรรณเสน่หาในอรวรรณผู้ใดพบผ่านในต้องมนต์คาถาเดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่เดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่เสกคาถาเอาไว้สะกดให้บ่ลืมฟ้าห้องตื่นให้ฟังเบิ่งทั้งเสียงมนต์สำเนียงลอยวนไปถึงคน ทางนั้นฝันให้ฝันฝันให้ฝันและให้เจ้าฝันเจ้าไฟฝันให้ฝันและให้เจ้าฝันเจ้าไฟสะกิดใจให้เอิญมาเราอยู่บ่เศร้าคำปากเว้าให้มีแต่ความจริงคำปากเว้าให้มีแต่ความจริงหักผู้หญิงคนเดียวบ่เที่ยวไปนอหลายบ้านบ่เที่ยวไป นอหลายบ้านเออ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะ
โอ
ว้า
คะ
้
ว
สวดๆค่ะโอ้ย หมอลำไอดอลมาเยือนเวทีโตเกียวมิวสิกนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
บ่ธรรมดา
ะ
บ่ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวให้
ะ
เออ
น้องรายงานตัวกับ FC ก่อน
สวัสดีค่ะ น้องออมแอมหมอลำไอดอลค่ะ
อ่า ซีซั่น2
เมนค่ะ จากซีซั่น2
ผู้ใดเป็นโค้ชค่ะ
โอ้ย ต้องโค้ชบิ๊กไงคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี
เออ
เพื่อนเพื่อนโค้ชจัง่ไหนแน่ค่ะ
โอ้ย โค้ชจริงๆอ่ะตอนที่อยู่ในรายการนะโค้ชจะแบบให้กำลังใจเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบรู้ว่าตัวเองแบบว่าอาจจะร้องเพลงไม่เก่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะขอกำลังใจจากโค้ชบ่อยๆอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เออใช่ไหมคะโค้ช
ใช่ เพราะว่าเลือกเขาที่เลือกเขาเข้ามาในทีม
ค่ะ
ตอนนั้นที่มาออดิชั่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกออดิชั่นทีมบอสบิ๊กทั้งที่มีทั้งพี่แอนอรดี
อ่า
บอสโจ บิวจิตรฉรียา
ค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะ คือตั้งแต่ที่ติดตามบอสมาตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าบอสเป็นคนที่เข้าใจว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้อาจจะตอนนี้อาจจะยังไม่เก่ง แต่ว่าในอนาคตเขาอาจจะสามารถพัฒนาได้
อ่า
หนูเชื่อว่าถ้าหนูอยู่กับบอส บอสจะสามารถงัดอะไรบางอย่างในตัวหนูออกมาได้ ศักยภาพอะไรบางอย่าง แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ค่ะ
อื ม
เขาก็เลยได้เป็นน้องอ๋อมแอมมาราดอนสีน้ำเงิน
ใช
ซีซั่นสอ่งเนาะ
ค่ะ
ซีซั่น2 แล้วซีซั่น3ล่ะฮะ
อ่า
อยู่ทีมไหนอีกเนาะ
ซีซั่น3หนูยังบ่ฮู้เลยค่ะว่ารูปแบบมันสิเป็นจังได
เออ
รอติดตาม
ต้องรอติดตามใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เดินทางมาจาก
เดินทางมาจากกรุงเท
กรุงเทพวันนี้มาแสดง
พใช่
โทรไปหาเฮียหน่อยโทรตามเข้าเวิร์กพอยต์บอกว่าต้องการน้องอ๋อมแอมมา
ที่ ค่ะ โอ้ ค่ะ
จะจองตั๋วเครื่องบินให้
เออ
คำตอบคือหนูไม่นั่ง ตายแล้วกู เพิ่นบ่นั่งเครื่องบินตีเพิ่นสินั่
หนูไม่ไปอย่างนี้บอกเพื่อนสิบอกมา
งเฮลิคอปเตอร์ เพิ่นบ่มาตีว่าซั่น
เออ
บานนี้ก็เลยคำตอบว่าเราจะมาจังใดให้รถไปรับบ่หรือจังใดให้ทางเขาเอาเฮลิคอปเตอร์หรือเอาอหย่าง first class บ่
เออ
น้องตอบว่า
หนูนั่งบ่เป็นค่ะ เดี๋ยวหนูนั่งนครชัยแอร์ไปก็ได้ค่ะแม่
มากับไผ่ค่ะ
หนูมาคนเดียวค่ะ
พูด นางนครใจมาผู้เดียวพอ
เออ แล้วเราก็จะจองแอร์เอเชียไทยไลออนแอร์ไทยเวสเจ็ตไทยไม่เอา
บัดที่นี่อันเฮ็ดผมให้อยู่ข้างหลังเวทีอยู่ข้างเทิงเฮ็ดผมให้อันแม่ค่ะ
เออ
ผมหนูสักจังหน่อยนึงนะคะดูนางหม้อไส้มาก เอาโตเกียวโตเกียวออกรถตู้มาอย่างสองขั้นสามขั้นค่ะคือว่าไปหาศิลปิน
จองตั๋ว
หนูนั่ง
เข้ามาจากนครชัยแอร์ไง คือปกติแล้วนักร้องเวลามารับเชิญไปที่โตเกียวเนี่ยเขานั่งเครื่องมาเราจองเครื่องบินมาให้ลงมีรถตู้รับถึงสนามบินแต่คนนี้เขาเลือกแบบนี้มา
อ่า ใช่ เออ ใช่เลือกที่จะนั่งนครชัยแอร์มาแล้วกัน
เพราะ
นางวินมอไซค์มาเองจ้าแมน
แมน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 ขอบคุณ
อันนี้คือน้องจริงๆ
นั่นแหละคือความธรรมชาติ
ใช
รัง่สรรค์
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างมาเยือนตั้งแต่ซ้อมเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
ซ้อมเมื่อวานกับวันนี้ที่แสดงจริงกับเวทีโตเกียวมิวสิกกับบอสบิ๊กในอีกรูปแบบหนึ่ง
อื
รู้สึกไงบ้างคะ
ม ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่หนูได้มาโตเกียวมิวสิกเพราะว่าปกติก็เจอบอสแค่ในรายการแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้มาเจอพี่ๆศิลปินโตเกียวมิวสิกแบบว่าหลายท่านมากๆแล้วก็จริงๆแอบกลัวนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการแสดงครั้งแรกของหนูแบบว่ารูปแบบละครเวทีปกติก็สิร้องเพลงซื่อๆเฮ็ดโชว์ปกติจังซี่ไหมคะบัดทีนี้มันเป็นการมันต้องแสดงละครต่อหน้าแบบโหหลายๆคนต้องจำบท
จ้ะ ค่ะ อ่า ต้องจำบทด้วยต้องย่างไปตรงนี้เด้อต้องเฮดตั้งซีเด้ออ่า
แมนค่ะมี blocking บล็อกหยังโอ๊ย แอบแบบว่าอุ้ยเราจะทำได้ไหมวะ
อืม
แต่ก็อุ้ยแต่ว่าอุ้ยบอสให้โอกาสมาขนาดนี้แล้วเราต้องทำให้เต็มที่จริงๆ
อ่าแล้ววันนี้โอเคไหมกับผลงานตัวเอง
วันนี้พอใจมากเลยค่ะอันเล่นนั่งไอเสียดว่างขากระลอกไปเปิดเบิ้งในคอมเมนต์เขาว่าอุ้ยกูคือซังอีนางไอแถม ว่าเป็นธรรมดาเด้อค่ะสิร่วมตัวกันไปตบนางไอพร้อม
ไว้
หนูก็เลยแม่แม่แม่ใจเย็นๆนะคะ
แสดงว่าเฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีไหมบ้างคะ
เออเฮ็ดดีแล้วเพราะว่า MC สร้างนี่แสดงว่าถึงบทถึงบาทถึงพริกถึง้ขิง
โอ ย แม่นบ่ค่ะ
เออ
น้องออกแบบอายุกี่ปีลูก
ตอนนี้18จะ19 ค่ะ
18 อุ้ยเท่าน้องหลินเลย
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ
อ้าว มักเขาตอนที่ มาออดิชั่นมักให้เสียงเขา
จ้ะ
ก็เลยเลือกเขาสีน้ำเงิน
อืม
ค่ะ
มาเยี่ยมไปที่โตเกียวมิวสิกแล้ว ก็ต้องโชว์สังวาสสังเวียนที่บอสเคยบีบไป
เออ
โอ
สอนมาแบบไหนโค้ดแบบไหนกับผลงานเพลงนี้ก่อนลำนี้ฉันมากหลาย
้
เออ
ไทยสิใจายคาหมอลำ
อุ้ยนะฮะ
แมนค่ะของพี่หญิงอาริยาค่ะแตกค่ะ
จ้า
อ้าว